รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางสัมภาษณ์อาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษา ปัญหาพนัน ของประเทศไทยนะคะ อาจารย์เป็น อาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ศึกษาเรื่องพนัน มาอย่างลึกซึ้งทีเดียวแล้วก็ยาวนาน อาจารย์มีสถานการณ์เรื่องการพนันในสังคมไทยในครอบครัวไทย มาฝากคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ
คือในกรณีที่เราเคยทำสำรวจมาเนี่ยนะคะสถานการณ์ของการเล่นพนันในประเทศไทยเนี่ยนะคะคนที่ตอบเนี่ยว่าเคยมีประสบการณ์การเล่นเนี่ยนะคะก็ประมาณ30 ล้านคนนะคะ30 ล้านคนเนี่ยเราวัดเฉพาะเราสำรวจเฉพาะคนที่อายุ15 ปีขึ้นไปแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีเยาวชนที่อายุน้อยกว่า15เนี่ยเล่นไม่น้อยคือถ้าเราไปดูในแง่ของกฎหมายเราก็จะพบว่ากฎหมายที่จริงแล้วอนุญาตให้มีเฉพาะสลากกินแบ่ง เท่านั้นที่ถูกกฎหมายอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้อนุญาตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าการพนันส่วนใหญ่คือกฎหมายไม่อนุญาต นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ถือว่าค่อนข้าง รุนแรงและที่รุนแรงมากไปกว่านั้นก็คือว่า พนันบางประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งก็ดีหวยใต้ดินก็ดีเนี่ยนะคะหลายท่านยังคิดว่าไม่ใช่พนัน ทำให้มันกลายเป็นอะไรที่รู้สึกเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ยอมรับได้แต่นี่พอเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ยอมรับได้เนี่ยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ทีนี้เด็กเนี่ยก็เลยยอมรับไปด้วยนะคะเด็กก็รู้สึกเป็นเรื่องปกตินะคะที่จะแทงกันในบ้านหรือว่า มีส่วนร่วมในการค้นหาเลขหรือมีส่วนร่วมในการเดินไปแทงให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กเมื่อมีความคุ้นเคยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าตัวเองจะเล่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะคะทีนี้มันก็มีงานวิจัยในต่างประเทศเลยนะคะว่า ใครที่เริ่มเล่นพนันตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยมีโอกาสที่จะติดพนันเนี่ยสูงกว่าคนที่เริ่มเล่นเมื่ออายุเป็นผู้ใหญ่แล้ว
คนไทยมีคำที่ติดปากว่าพนันกันไหมล่ะ อย่างนี้อยู่ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องของความสนุกสนานเป็นเรื่องที่ต้องลุ้น แต่รายการของเราจะพูดกันต่อไปนะคะว่าคนที่เล่นการพนันและติดการพนัน มันมีการทำงานของสมองอย่างไรซึ่งทำให้เกิดความสุขจากการที่เล่นการพนันซึ่งเป็นเรื่องที่เลิกได้ยาก นั่นคือปัญหาที่แท้จริง พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง